บริษัทฮาไม่จำกัด ช่วงฮามินิมาร์ทตอนแพะรับบาป
น้าจะซื้อเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
รับอะไรดีจ๊ะ
มีนมไหม
ก็ ก็ ก็มีอ่ะ
ประมาณเท่าไหร่
เอ่อ ประมาณ A B C ได้ประมาณนั้นอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คือน้ามาถามว่ามีนมกระป๋องไหม
มี โห ก็ไม่บอกแต่แรกอุ้ยอยู่ตรงนู้น
อ๋อจ้ะ เท่าไหร่จ๊ะ
ห้าสิบจ้ะ
อ่ะ
ไม่ต้องทอนเนาะ
จ้ะ ฉันรวยจ้ะ
จ้าเอ เจอทีไรแสบคอทุกที เออน้องนุ่นครับ ไม่รู้ว่าตอนเด็กๆนะพี่ตั๊กเนี่ยจะเรียน A ถึง Z ทำไม ก็ตอนโตเนี่ยมันมาหยุดอยู่ที่ U ซื้อมาให้นะครับผมนี
โอ้ยขอบคุณมากเลย่พี่ตั๊กพี่ไม่ต้องลำบากขนาดนี้เลยอ่ะ
ครับ น้องนุ่นครับไม่ต้องกลัวนะครับคือพี่นะครับแบบว่าทำอะไรก็ได้นะครับให้น้องนุ่นเนี่ยมีความสุขพี่ตั๊กยอมทำทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับเพื่อน้องนุ่นเลย
โถพี่ตั๊กจ๊ะ
อืม
ตั๊กมานี่แล้ว
ครับ ทำไมครับผม
หนูจะบอกพี่ว่า
จ้าจ้า
พี่เป็นคนดีมากเลยอ่ะถ้าครอบครัวหนูไม่กีดกันเนี่ยเราคงได้คบกันแล้วนะพี่
อืม พี่ไม่เคยกลัวเลยนะฮะพี่นี่ก็คือพร้อมจะบอกทุกสิ่งทุกอย่างกับครอบครัวของน้องนุ่นเลยนะครับผม
พอใจแล้วกับเจ้า
นะครับ และพี่ก็หวังว่าครอบครัวของนุ่นเนี่ยเขาคงต้องเข้าใจเราสองคนนะครับ
ตายแล้วพี่เป็นคนดีมาก
ครับผม น้องนุ่นครับ
ฮะ
ไม่มีใครอยู่เลยนะครับเนี่ย
อุ๊ยอุ๊ยตายแล้วพี่ทำอะไรอ่ะพี่จะทำอะไร
พี่อยากอยากจะเปิดเผยความรักกับน้องครับผม
ทำอะไร
เอ่อคุณครับ
เออ
รถเข็นมันเข้ามาไม่ได้นะครับเนี่ย
อืม
ขอโทษผมว่าขัดจังหวะอะไรเปล่าครับ
เออเปล่าครับเปล่าครับ ไม่มีแล้วครับผม
คือซื้อนมแล้ว
ทำไมอ่ะ
ทำไมครับ
ฉันไปเปิดที่บ้านไม่ได้จ้ะ
อ้าวทำไมอ่ะนะ
ทำไมถึงเปิดไม่ได้ฮะ
เขาเขียนว่าให้เปิดที่นี่
ให้เปิดที่นี่
ครับ ไปถึงบ้านแล้วกำลังจะเปิด
เปิดไม่ได้
ใช่
ฉลากเขียนว่า
ให้เปิดที่นี่
อ๋อก็เลยกลับมาเปิดกระป๋องที่นี่
ครับ
น่าสงสารครับ
อืม
แต่ผมหาทางแก้ไขให้เองครับผม
จริงเหรอครับ
นี่โถจะไปยากเลยครับผมเอออ่ะมาเป็นครับผมโอเคครับผม โอเคโอเคโอเค โอเคเรียบร้อยแล้วครับผม
ขอบคุณมากครับ
อืม จ้ะ
โทรศัพท์มาขอรับโทรศัพท์แป๊บนึงนะจ๊ะพี่ตั๊กตั๊กรอแป๊บนึงนะ
ได้เลยครับ Take your time my girl
ฮัลโหล จะจะมาหานุ่นเหรอ มาวันไหนอะจ๊ะ มาวันนี้ ตอนนี้อยู่หน้าร้าน เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะจ้าเดี๋ยวเจอกันจ้า พี่ตัก
ครับ
พี่ตักจ๋า
จ้ะ
คือว่า
ว่าไงฮะน้องนุ่น
คือพี่ชายนุ่นกำลังจะมาหาจ้ะแต่ว่าพี่ชายนุ่นเขาดุมากเลยพี่
พี่ชายน้องนุ่นจะมาหาที่นี่เลยฮะ
ใช่ ใช่
ก็ดีเลยคือพี่เนี่ยพร้อมจะบอกเลยว่าพี่เนี่ยรักน้องนุ่นจริงๆครับ
แต่พี่ชายนุ่นดุมากเลยนะคะ
ดุมากพี่ไม่เคยกลัวเลยมาก็ดีเลยจะได้บอกแล้วว่าพี่รักน้องนุ่นจริงๆครับ
เฮ้ยพี่เขามีปืนมานะ
โอเคครับผม
ดีๆนะ
สวัสดีครับน้องนุ่นคนช่วย สวัสดีครับพี่น้องจังไรวันนี้พร้อมเดินทางว้าว เอ้ย สุดแสนดีใจมาพบน้องนุ่นสุดแสนดีใจแล้วมาพบน้องนุ่น โนเอ้ยมโนราโนเอ้ยมโนราเอามือจับหน้าโนราอย่างเชยโนเอ้ยมโนรมโนเอ้ยมโนรมเอามือจับ ยอกเล่นน้องนุ่น พี่อุตส่าห์ลบมาหาน้องนุ่น โอ้ยคิดถึงจริงๆละค่ะ
พี่ไปหลอกใครมา
ไม่ใช่ลบไม่ถึงคิดถึงครับคิดถึงน้องนุ่น
โอ้ยแค่นั้นแหละทำให้หนูห้องเม็ดเจ็บหัวเม็ดหมด
จ้ะ อันนี้อันนี้ห้องผี
อ้าว
ห้องผี
อ้าวหนูพูดภาษาใต้เหรอ่
ใช พี่เนี่ยอยากจะบอกว่าวันนี้พี่มานะครับพี่เอาของมาฝากนี่พี่เอาชมพูมาฝาก
ไม่ใช่
พันผือ
เขาเรียกฝรั่ง
ไม่ใช่ยาเที่ยงพันนีชมพูนี่ ชมพูเป็นลูกชมพู
ชมพู่
เออ
อ้าวแล้วฝรั่งเรียกชมพู่แล้วชมพู่เรียกว่าอะไร
นำดอกไม้
โอ้ น้ำดอกไม้มันมะม่วงนี่
มันคนละอย่างกันครับมันเป็นคำเรียกของภาษาตาย
โอ
ค้นตายคนตายนี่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 
ย
ไอ้ชมพูไม่เต่าได้อะ
อะ
นี่ หยาดหนัก
นี่มันสับปะรด
ที่บ้านคนตายนี่เขาเรียกสับปะรดว่าหยาดหนัก
อ้าวอย่างงี้ถ้า
อะไร
ถ้าสมมติหนูไปใต้ถ้าหนูไปตลาดนัด หนูอยากได้ยานัด
ไปซื้อ
กับสับปะรดหนูต้องพูดว่าอะไร
ไปลาดนัด ไปซื้อยานัดกับยานัดแน่สามนัดเลย
เอาอีกเอาอีกเอาอีกนะเอ่อมะมะม่วงหิมพานต์เขาเรียกว่าอะไร
มะม่วงหิมพานต์พวกคลอก
หัวคอ
พวกคลอก
แล้วแล้วแล้วเนี่ยไอ้นักร้องลูกทุ่งที่ชื่อทศพลหิมพานต์เนี่ย
อ๋อทศพลหัวคลอก
เรียกว่าอะไร
เฮ้ยโอ้โหจริงเชียวโธ่นี่น้องนุ่นพี่เนี่ยคิดถึงอะสุดหัวใจเลยอะ
จ้า พี่บอล
พันผือ
พี่บอลเป็นคนดีมากเลยนะ
ขอบคุณครับ
แต่ว่าถ้าครอบครัวเราไม่กีดกันเนี่ยเราคงได้อยู่ด้วยกันแหละ
จริงหรือเปล่าพี่นี่อยากจะมาอยู่กับน้องนุ่น ด้วยใจคิดถึง นุ่น
เออ ผมมาขัดขวางอะไรเปล่า
มาครับ
อะไรจ๊ะ
เออคือมาเรื่องนมเนี่ยแหละ
พันผือ
เขาบอกว่ากินนมแล้วก็ต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่
อืม
บังเอิญน้าน่ะอยู่หมู่สี่
เอ้า
หมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามเนี่ยพอจะได้แต่ไอ้หมู่ห้าเนี่ย มันไกลต้องเดินข้ามคลองขึ้นเขาไปอีก
เฮ้ย แรกอะไรอ่ะ
ไม่หนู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 พูดภาษาอังกฤษเพิ่งไปเรียนมา
พูดอะไร
เอาดอ นี่ไงก็ก็แปลว่าผู้ชายอยู่กลางแจ้ง
เอาดอ
อ๋อ
ห้ามกินนอกสถานที่
อืม เออ
นุ่นจ้า
พี่บอลพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรศัพท์มาอยู่นี่กับแป๊บนึงนะโอ้ยพี่เดี๋ยวใจเย็นนะ
ต่อต่อ ต่อ พี่ไม่ไหว
ฮัลโหล พี่เหิมนะจ๊ะพี่เหิมว่าไงจ๊ะ พี่เหิมอยู่หน้าร้านแล้วเหรอ เออเดี๋ยวเจอกันจ้ะ นี่พี่ พี่ชายหนูเขากำลังมา พี่ชายหนูเขาดุมากเลย
ดีเลยพี่ชายมาพี่จะได้บอกให้รู้ว่าความรักของเราล่ะ แม่ สุขงอม
มันไม่ได้มันเพิ่งไปซื้อปืนมา
มีที่ลบไหม
โอ้ยหลังร้านเลย
เก็บละเอียด
อู้แต่ละ อยู่ด้วยกันดีๆนะคุยกันไปก่อน
อะไรน้ำแข็งยูนิค
ใช่
เออแต่นมเนี่ยไม่มีปัญหาก็โอเคนะ
เฮ้ย
ขอบใจ
พี่หอม
เออ
นุ่น
พี่หอม
เออ
คิดถึงจังเลย
เฮ้ย
นี่พี่เผลอเข้าธนาคารแป๊บเดียวเลย มีคนบอกใครมาจีบอะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
เข้าธนาคารเขาให้คุณเข้าเหรอครับ
ไปบอกตังค์ทำไมแต่งตัวอย่างเงี้ย
เบิกตังค์ได้เหรอ
เออ นุ่น
แฟน จ๊ะ
เมื่อกี้อะมีคนบอกว่าใครมาจีบนุ่นเหรอ
เฮ้ย ป้า
พูดพูดพูด พูด
โอ้พี่
เออ <laughs> คือผมไม่รู้เรื่องนะครับผมมาดูนมเฉยๆ
ไอ้ มาดูนมอ่ะ
ครับ
ใช่ให้ให้ให้นุ่นเปิดนมให้ดูด้วย
ให้นุ่นเปิดนมด้วย
ใช่
พี่อย่าให้ถึงมือพี่อะไรพี่ ใครมีปัญหาบอกผมนะ
ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ
มาดูนมไหมเหรอ
ก็พอดูนมครับ
มาดูนม
ใช่ครับ
มาดูนม
ให้เขาเปิดด้วยครับ
เปิดด้วย
ครับพี่
ดูนมแล้วก็เปิดด้วย
โมโห
ตาข้างไหนดู
ตานี่ครับ
ข้างไหน
ข้างนี้ครับ
ข้างนี้ ตาข้างไหนบอกเลยว่าอย่ามายุ่งกับแฟนข้า ไปไปแล้วจัดการจัดการ
ไป